สวัสดีปีใหม่แล้ว
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ จงปลอดภัยไร้โรคโศกสับสน สิ่งใดหวังตั้งใดไว้ ในดวงมน จงเผล็ดผลดลสุข ทุกเมื่อเทิน ในวาระ ดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ขอส่งคำอวยพรให้ บุคลากรมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านจงเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอสิ่งนั้นทั้งหมดจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ แก่ทุกคนทุกท่านเทอญขอให้มีความสุข ตลอดปีและตลอดไป ปีพุทธศักราช 2566
ปีใหม่มา สุขใจ